ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะปกครองร่วมตำรวจบุกจับร้านดังลอบขายน้ำท่อมกัญชาบุหรี่ไฟฟ้าห่างรั้วมหาลัยเพียง สองร้อย เมตรเปิดเย้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะนายกันวลินเมืองแก้วนายอำเภอเมืองศรีสะเกษสั่งการให้นายสรายุทธศรีละอองปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเทศบาลเมืองศรีสะเกษบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีมีชาวบ้านร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนจากร้านค้าที่ตั้งอยู่บริเวณภายในอาคารหอพักแห่งหนึ่งในชุมชนพันธาใหญ่ห่างจากรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเพียง สองร้อย เมตรเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อมกัญชาและบุหรี่ไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างเปิดเผยก่อความเดือดร้อนในชุมชนเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบชายสามคนกำลังช่วยกันผลิตน้ำกระท่อมขายและจำหน่ายกัญชารวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าจากการตรวจสอบภายในร้านพบของกลางและอุปกรณ์จำนวนมากจากนั้นได้ขยายผลเข้าตรวจสอบห้องเช่าใกล้ที่เกิดเหตุพบห้องดังกล่าวมีการปิดประตูล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนาโดยมีนายฟุกอายุ ยี่สิบ ปีเป็นผู้ดูแลร้านอ้างว่าไม่มีกุญแจเปิดเข้าไปภายในเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจใช้คีมตัดเหล็กตัดกุญแจเข้าไปตรวจสอบพบของกลางอื้อไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ยี่ห้อหนึ่งหัวบุหรี่ไฟฟ้ายาแก้ไอยี่ห้อต่างๆหม้อต้มน้ำกระท่อมน้ำต้มกระท่อมบรรจุขวดช่อดอกกัญชาป้ายร้านตาชั่งขวดเปล่าและเงินสดอีกจำนวนหนึ่งจึงทำการตรวจยึดไว้เป็นของกลาง ทั้งนี้ร้านดังกล่าวเคยถูกจับกุมมาแล้วบ่อยครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่หลังถูกจับกุมแล้วก็มาเปิดร้านขายต่อ ซึ่งครั้งล่าสุดถูกจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแต่ไม่เข็ดหลาบ และหวนกลับมากระทำผิดซ้ำซากอีก แถมยังขยายกิจการเปิดร้านใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมอีกในสถานที่เดิม โดยไม่เกรงกลัวกฎหมายจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามราย โดยได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมของกลางทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ด้านชาวบ้านอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณร่วมกันนึ่งข้าวเหนียว ติดแปะกับโครงไม้ไผ่ขนาดใหญ่ เพื่อทำเป็นข้าวจี่ยักษ์ เตรียมย่างจริง สุกจริง กินได้จริง ร่วมงานบุญข้าวจี่มหัศจรรย์ของดีโพธิ์ศรีสุวรรณระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่วัดบ้านหนองม้า ตำบลหนองม้า อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ชาวบ้านชายหญิง ผู้สูงวัย ผู้นำชุมชนหมู่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกอบต.หนองม้า ได้ออกมาร่วมกันทำข้าวจี่ยักษ์ พร้อมกับการจัดตกแต่งรถที่บรรทุกข้าวยักษ์ ข้าวจี่ใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งแห่งใน ห้าจุดห้า ตำบล และหนึ่งเทศบาล ของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ที่ชาวบ้านกำลังร่วมแรงร่วมใจรัก ออกมานึ่งข้าวเหนียวให้สุก นำมาติดเข้ากับโครงไม้ไผ่ที่ทำขึ้นขนาดใหญ่ เตรียมการในการที่จะนำมาย่างหรือจี่ ข้าวจี่ยักษ์ เตรียมตกแต่งรถที่จะบรรทุกข้าวจี่ยักษ์ ร่วมขบวนนางรำ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งอำเภอ หนึ่งกิจกรรมสร้างสรรค์ ในงานประเพณีบุญข้าวจี่มหัศจรรย์ของดีโพธิ์ศรีสุวรรณที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ณ หน้าที่ว่าการอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ โดยในวันเปิดงานวันแรกคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ทุกตำบลจะจัดขบวนแห่ข้าวจี่ยักษ์ และของดีประจำตำบลตนเอง พร้อมด้วยสาวสวยนางรำจำนวน หกสิบถึงหนึ่งร้อย คนต่อขบวน ที่มีทั้งหมด เจ็ด ขบวนเดินทางแห่ข้าวจี่ยักษ์เข้าสู่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ ซึ่งได้มีการจัดนิทรรศการผลผลิตทางการเกษตร ผ้าไหมโพธิ์ศรีสุวรรณ สินค้าหัตถกรรมและอื่นๆที่เป็นของดี ที่สร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จะได้นำมาแสดงนำมาออกร้านมาจัดนิทรรศการโชว์และการจำหน่าย ให้แก่นักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมงานซึ่งงานบุญประเพณีข้าวจี่โพธิ์ศรีสุวรรณได้จัดมาเป็นประจำทุกปี ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบแปด ปีต่อเนื่องกันมาแล้ว ซึ่งวันนี้ได้มีนายเทิดไทยแสงผลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณและนางขวัญตาคิดดีปลัดอาวุโสอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณพร้อมด้วยนายกอบต.หนองม้ากำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมกันออกมานึ่งข้าวเพื่อนำไปติดแปะกับโครงไม้ไผ่ทำข้าวจี่ยักษ์ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า หนึ่ง เมตร ความยาวราว สองจุดห้าสิบ เมตร โดยหลังจากนี้เมื่อทำการติดแปะข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วให้รอบทำข้าวจี่ยักษ์เสร็จจะได้ทำการก่อไฟถ่านไว้ด้านล่างใต้ก้อนข้าวจี่ยักษ์เพื่อย่างหรือจี่ข้าวจี่ยักษ์นี้ให้สุกเหมือนการทำข้าวจี่ปกติที่สามารถรับประทานได้เมื่อสุกแล้วพร้อมจะนำไข่ไก่มาชุบทาขณะย่างไปด้วยจะทำให้ข้าวจี่ค่อยๆสุกและจะส่งกลิ่นหอมเหมือนข้าวจี่ที่จี่เป็นก้อนเล็กๆตามปกติเช่นกัน นายเทิดไทยแสงผลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณและนางขวัญตาคิดดีปลัดอาวุโสอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองม้ากำนันและผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านที่มาทำข้าวจี่ยักษ์ร่วมกันได้ร่วมเปิดแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนว่างานประเพณีบุญข้าวจี่มหัศจรรย์ของดีโพธิ์ศรีสุวรรณในปีนี้จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ โดยในงานจะมีการจัดขบวนแห่ข้าวจี่ยักษ์เพื่อการทำบุญ เพราะหลังจากร่วมขบวนแห่เสร็จจะนำข้าวจี่ไปถวายพระ ซึ่งจะมีทั้งข้าวจี่แบบธรรมดาปกติของชาวบ้าน ที่จะจี่ไปถวายพระคุณเจ้าและข้าวจี่ยักษ์ที่ทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เพราะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจะมีงานบุญประเพณีข้าวจี่นี้เป็นงานประจำปีของชาวบ้านชุมชน ทุกหมู่บ้านตำบล นอกจากนั้นในงานจะมีการออกร้านนิทรรศการของชุมชน ตลาดนัดโบราณ การแข่งขันการตำข้าวซ้อมมือ การแข่งขันการทำข้าวจี่หรรษา การปิดตาป้อนข้าวจี่แต่งหน้าสวย การแข่งขันส้มตำลีลาปาราสุก การประกวดธิดาข้าวจี่ที่มีเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท การประกวดไก่บ้านสวยงาม การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การแข่งขันชกมวยไทยทั้งชายและหญิง การเล่นหรือวิ่งเอาบุญเที่ยววัดไตรสามัคคีเกาะนาควังบาดาลเป็นต้น จึงอยากจะขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านทั่วโลก มาเที่ยวงานประเพณีบุญข้าวจี่มหัศจรรย์ของดีโพธิ์ศรีสุวรรณในปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกอย่างเที่ยวชมฟรีค่ะ และปปส.ภาคสามหารือแนวป้องกันและปราบปรามตลอดจนยึดทรัพย์เครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดกับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมสร้างความเชื่อมั่นในระดับพื้นที่ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่ห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายมานพแสงโสธรผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสามได้นำคณะทำงานเข้าพบนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพื่อหารือข้อราชการเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่พร้อมประสานงานถึงแนวทางความร่วมมือในการมาตรการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตลอดจนการติดตามยึดทรัพย์เครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดอย่างเข้มข้นร่วมกัน โดยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสามกล่าวว่าการเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะทำงานในครั้งนี้เพื่อให้การประสานงานและการทำงานร่วมกันมีความชัดเจนในทุกมิติทั้งมาตรการป้องกันการปราบปรามการยึดทรัพย์ตลอดจนการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดเพื่อให้มีโอกาสและคืนคนดีสู่สังคมโดยจังหวัดศรีสะเกษมีหมู่บ้านชุมชนที่เข้มแข็งแต่ยังขาดความเข้าใจในด้านกฎหมายผู้นำชุมชนจึงไม่กล้าปฏิบัติงานอย่างจริงจังทางปปส.ภาคสามจึงขอให้แจ้งเบาะแสยาเสพติดผ่านสายด่วน หนึ่งสามแปดหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าจังหวัดศรีสะเกษได้บูรณาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภายใต้ชุดปฏิบัติการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวนสนองนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ประชาชนไม่ต้องหวาดระแวงภัยอันตรายและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขซึ่งหากประชาชนมีเบาะแสให้แจ้งที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมโทร หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งจากการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่อย่างไร้รอยต่อทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นและร่วมแจ้งเบาะแสมากขึ้นขณะที่การบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในระดับชุมชนและกฎหมายรับรองได้เปิดศูนย์อำเภอเมืองศรีสะเกษเป็นแห่งแรกและเตรียมขยายไปอีก แปด ศูนย์ใน แปด อำเภอเพื่อให้โอกาสลูกหลานที่หลงผิดภายใต้การดูแลของทุกภาคส่วนในระดับหมู่บ้านชุมชนซึ่งจะเป็นคืนคนดีสู่สังคมแล้วจะได้ไม่หวนกลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกค่ะ ด้านสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษยกระดับมาตรฐานนวดไทยเพื่อสุขภาพรุ่นที่หนึ่งรองรับการบริการด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ นายทวีศักดิ์ทรงอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตร และปิดฝึกอบรมโครงการพัฒนาบุคลากรสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง โดยเริ่มฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม ยี่สิบห้า วัน ซึ่งมีผู้สำเร็จการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ คน และทั้งหมดที่ผ่านการฝึกอบรมจะได้รับการขึ้นทะเบียนผู้ให้บริการนวดเพื่อสุขภาพกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อไป นางสาวไทกีศิลปสิทธิ์ ผู้อำนวยการสถาบันฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า การฝึกอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกคน ต่างได้ให้ความสนใจและมีความมุ่งมั่น ที่จะนำความรู้ด้านนวดไทยเพื่อสุขภาพไปประกอบอาชีพส่วนตัว หรือนำไปต่อยอดยกระดับในการให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ได้อย่างมีศักยภาพและได้มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข เพราะมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวและตนเอง ตลอดจนสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนในอนาคต ด้านนางทองใบแบวันเกอร์ชาวอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นประธานรุ่นในการฝึกอบรมรุ่นที่หนึ่งบอกว่า ตนเองประกอบอาชีพนวดแผนไทย แต่เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขมีกฎหมายต้องผ่านหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงได้สมัครเข้ารับการฝึกอบรมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษนับเป็นความโชคดีและเป็นโอกาสสำคัญมาก ที่ได้รับรู้ทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้การนวดแผนไทยเป็นศาสตร์ที่ได้รับการถ่ายทอด และสามารถนำไปบริการหรือรักษาลูกค้าที่เจ็บป่วยได้อย่างถูกต้อง ที่สำคัญชีวิตของลูกค้าหรือผู้มารับบริการนั้นสำคัญมาก จึงต้องรู้จุดหรือเส้นประสาท ตลอดจนโรคที่ต้องห้ามมาใช้บริการนวดแผนไทย จึงขอเป็นตัวแทนรุ่นบอกว่าดีใจมากๆ และภูมิใจมากที่ทุกคนได้ผ่านการรับรองมาตรฐานฝีมือ กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และได้รับการขึ้นทะเบียนผู้ให้บริการนวดเพื่อสุขภาพ กับกระทรวงสาธารณสุขแล้วค่ะ และเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษนำโดยพระครูศรีโพธาลังการ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุนหาญ สภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุนหาญ เครือข่ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง จัดโครงการสืบสานปณิธานงานของพ่อ สานต่องานที่พ่อทำคิดทำนำเปลี่ยน นำความรักและความห่วงใยจากแนวหลังสู่แนวหน้าค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ทุ่งกระบาลกระใบ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ พระครูศรีโพธาลังการ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ พระมหายุทธกิจ ปัญญาวุฒโธ ปริยนธรรมเก้า นายประวิตรรัตวาน นายอำเภอขุนหาญ นางอาภรณ์จันทร์สว่าง ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคมนายเกษมสารศรีพลทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ นางวาสิตาน้อยพรหม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัด นายสมยศหินพลาย ผู้อำนวยการเขตธนาคารออมสินเขตศรีสะเกษ นายธนพงษ์ชาภักดี ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาขุนหาญ นายสมพลวันทอง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญ นายไพฑูรย์คล้ายมั่ง ปลัดอาวุโสอำเภอขุนหาญนายวรรณชัยชนะสงคราม สำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษ สาขาขุนหาญ นายวิเชียรสุภาพคหบดี ดรมายุรีสารีบุตร อคกส สพปศรีสะเกษเขตสาม นายเจริญชัยจิตโชติ นายกเทศบาลตำบลขุนหาญ สจวรรณชัยชนะสงคราม นายชาตรีสารีบุตร รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขุนหาญ นายธินกรมณีกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขุนหาญนางสาวไพรินสายจันทร์รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบักดอง นายทศพรแซ่ตั้ง กำนันตำบลกระวัน นายทวีโพกระสัง กำนันตำบลโพกระสัง ได้นำพระคุณเจ้า สามสิบเก้า รูปจากวัดต่างๆ ในเขตปกครองอำเภอขุนหาญ คณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดโพน้อยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวเรน ยี่สิบ คน คณะครูบุคลากรนักเรียนจิตอาสาจากวิทยาลัยการอาชีพขุนหาญจำนวน สี่สิบ คนได้นำเอาความรักความห่วงใยจากพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษไปมอบให้กับทหารตำรวจอาสาสมัคร หน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งประกอบไปด้วย ตำรวจตระเวนชายแดน ทหารพราน หน่วยกอรมนสาม กอรมน หน่วยอาสาสมัครป้องกันแนวกันไฟ เจ้าหน้าที่รักษาป่าพนมดงรักนอกจากนั้นยังได้ส่งความรักผ่านไปยังสัตว์ป่าที่อยู่ในบริเวณทุ่งกระบาลกระใบ โดยการทำโป่งเทียมฝายชะลอน้ำ และทำบ่อเพื่อเติมน้ำให้สัตว์ นายประวิตรรัตวาน นายอำเภอขุนหาญได้เป็นผู้แทนจากแนวหลัง กล่าวถึงความห่วงใยความเอื้ออาทรที่แนวหลังมีต่อทุกหน่วยงาน ที่ได้เสียสละจากครอบครัว มาปกป้องผืนแผ่นดินไทย ตลอดจนการอนุรักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทนต่อความยากลำบากเสี่ยงภัย พวกเราผู้อยู่แนวหลังขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน และนำทุกภาคส่วนไปร่วมกันสร้างฝายแม้ว จัดทำบ่อน้ำและทำโป่งเทียม ดร.เพ็ญศรีสารีบุตร ผู้ประสานงานโครงการกล่าวค่ะว่า ได้รับงบประมาณบริจาครวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าร้อย บาท เพื่อเป็นค่าซื้อก้อนเกลือแร่ ซื้อท่ออุปกรณ์ จัดทำโป่งและฝายน้ำมันเชื้อเพลิง ตลอดทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ในการทำหน้าที่ดูแลช่วยเหลือต่อชีวิตของสัตว์ป่า รักษาต้นไม้ใบหญ้าให้ปลอดภัยจากอัคคีภัย ตลอดทั้งจัดทำแนวป้องกันไฟ ต้องขอขอบคุณสำนักงานทรัพยากรจังหวัดศรีสะเกษสาขาขุนหาญ พัฒนาการชุมชนขุนหาญ โรงพยาบาลขุนหาญ การศึกษาพิเศษจังหวัดศรีสะเกษหน่วยบริการขุนหาญ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลภูฝ้าย ตำบลห้วยจันทร์ ตำบลกันทรอม ตำบลกระวัน ตำบลโพวง วิทยาลัยการอาชีพขุนหาญ โรงเรียนกระเบาตะลุงวิทยา โรงเรียนบ้านหนองบัวเรน สภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญ สาธารณสุขอำเภอขุนหาญ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอำเภอขุนหาญ ตำรวจอำเภอขุนหาญ เทศบาลตำบลขุนหาญ ชุมชนบ้านกระเบาตะลุง สถานีตำรวจภูธรขุนหาญ สถานีตำรวจภูธรกันทรอม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุนหาญ คณะสงฆ์อำเภอขุนหาญที่ร่วมโครงการให้กำลังใจทหารตำรวจ อาสาสมัครพิทักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากระบาลกระไบ อันหนึ่งในโอกาสนี้นายวิเชียรสุภาพ ได้จัดซื้อแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สอง ลูกมูลค่า หนึ่งร้อย บาท เพื่อให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าได้ใช้ประโยชน์ในครั้งนี้ด้วย ขอขอบคุณวัดปราสาทภูฝ้ายนำจิตอาสาพร้อมด้วยยติธรรม จัดโรงอิ่มบุญข้าวจี่พันก้อนข้าวโพดหวานและมันญี่ปุ่นนึ่ง ถวายเพลพระสงฆ์ สามสิบเก้า รูป ให้บริการแก่นักเรียนผู้ร่วมงานทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย คนได้อิ่มอร่อย ขอชื่นชมโรงเรียนวัดโพน้อย ที่นำนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวเรน วิทยาลัยการอาชีพขุนหาญนำครูและบุคลากรนักเรียนจิตอาสา เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออ คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ฮะก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย